หน้าดินแดนชวาโบราณมีกษัตริย์วงหนึ่งเรียกว่าวงกษัตริย์ยะแดวาหรือวงเทวากล่าวกันว่าวงนี้มีพี่น้องสี่องค์องค์พี่ครองเมืองกรีปันองค์ที่สองครองเมืองดาหาองค์ที่สามครองเมืองกาหลังและองค์ที่สี่ครองเมืองสิงหัดสาลีกษัตริย์วงเทวามีอนุภาพยิ่งใหญ่ด้วยยศศักดิ์ และมีธรรมเนียมการอภิเษกกันเฉพาะในวงพี่น้องเท้ากุเลปันมีโอรสชื่ออินเวาส่วนเท้าดาหามีพระธิดาชื่อบุษบาผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายได้มั่นหมายกันไว้แต่เด็กแต่เมื่อจะเดินวัยขึ้นอินาวกลับไปตกตุมรักจินตลาพระราชธิดาเมืองมันยา อินเอาได้ลักลอบออกจากเมืองกุเลปันไปอยู่กับจินตลาที่เมืองมัญยาและปฏิเสธการอภิเสกกับบุษบาแม้ว่าจะยังไม่เคยได้พบกับบุษบามาก่อนเลยเมื่อท้าวดาหาทราบเรื่องที่อินเนาตัดรอนบุษบาก็ถึงกับขัดเคืองพระไทยอย่างยิ่งจึงบุดปากว่าถ้าใครมาขอบุษบาก็จะยกให้ทำให้ชายรูปชั่วตัวดำอย่างจระกา สบโอกาสเข้าไปทำการสู่ขอทันทีโดยที่เท้าดาหาไม่สามารถปฏิเสธคำพูดของตนได้กล่าวถึงกษัตริย์อีกวงหนึ่งผู้ครองเมืองกัมมังกุนิงมีโอรสชื่อวิยาสกรรมวิยาสกรรมเก็บภาพวาดของบุษบาได้ขณะที่ออกล่าสัตว์อยู่กลางป่าก็เกิดความข้างใครไหลหลงจนไม่เป็นอันทำสิ่งใดเท้ากมังกุนิง รู้สึกเห็นใจเมื่อสืบทราบว่านางในภาพคือบุษบาจึงคิดที่จะแต่งทูตไปสู่ขอให้บุตรชายของตนทูตจากเมืองกำะมังกุนิงได้นำสารไปถึงเท้าดาหาเพื่อสู่ขอบุษบาให้กับวิยาสกรรมข้อความในสารกล่าวถึงเหตุการณ์ที่วิยาสกรรมเก็บรูปบุษบาได้กลางป่าและกล่าวต่อไว้ว่าชะลอยเป็นบุเพนิวาสา เทวาอารักษ์มาชักให้มีความเสน่หาอาราแต่ลหลงไหลใฝ่ฝันรันทดหวังเป็นเกือกทองรองบาทาพระผู้วงเทวาอันปรากฏจะขอพระบุตรีมียศให้โอรสข้าน้อยดังจินดาเมื่อทูตอ่านสารจบเท้าดาหาจำต้องปฏิเสธ พะจารกาได้ทำการสู่ขอบุษบาและพระองค์ก็ตอบตกลงนัดหมายวันวิวาไว้แล้วทรงเกรงว่าจะผิดประเพณีจึงตัดตอบทูตไปว่าอันอณะบุษบาบางอ่อนครั้งก่อนจารกาตุนางันได้ปิดปรงลงใจให้ปันนัดกันจะแต่งการวิวา ซึ่งจะรับของสู่ระตูนี้เห็นผิดประเพณีหนักหนาฟูงคนทั้งแผ่นดินจะนินทาสิ่งของที่เอามาจงคืนไปมือเท้ากระหมังกุนิงได้รับรายงานเรื่องที่เท้าดาหาปฏิเสธแบบตัดเยื่อไม่เหลือใหญ่ก็กริ้วมากคิดจะยกทัพไปตีเมืองดาหาเพื่อชิงตัวบุษวามาให้ได้ อมั่นใจความสามารถด้านการรบของตนโดยตัดว่าถึงจรกามากราวนางไว้ได้ยกให้เขาก่อนก็ควรที่จะโอภาปราศัยมาให้ดีนี่สิตัดใหม่ตีให้ขาดทางเราก็เรืองนิทาจากดาดีอาณาจักรนัคเรศกว้างขวางจำต้องมีมานะไม่ละวางจะชิ้นหน้าอุสบาลา ดาหาเกรงจะรับศึกครั้งนี้ไม่ไหวได้ปรึกษาพี่น้องในวงอสัญญาแดหวะให้มาช่วยอีเหนาได้รับสารจากทาเรีป,ปันผู้เป็นพระราชบิดาว่าหากอีเหนาไม่ร่วมศึกครั้งนี้ก็จะตัดพ่อตัดลูกทําให้อีเหนาสงสัยว่ามุสบ,บามีรูปัวมดงามเพียงใดทําไมมีผู้หมายปองจนเกิดศึกขึ้นมาครั้นอ่านสารเสร็จสิ้นพระทรงฤทธ ทอนทวายคิดแล้วสงสัยบุษบาจะงามสักเพียงไรจึงต้องใจระตูทุกบุรีดงรักรูปนางแต่อย่างนั้นจะพากันมาม้วยไม่พอที่แม้นง,งามเหมือนจินตราวาตีถึงจะเสียชีวีก็ควรหนักส่วนสารอิชบะ,ะท้าบุเรปันก็ส่งไปให้เท้ามัญญาต่อว่าไม่อบรมพระราชธิดา ทำให้อีเหน่ามาหลงไหลจินตราจนเป็นเหตุวุ่นวายท้ามัญญาจึงยื่นสารให้อีเหนา่าแล้วสั่งให้อีเหน่ารีบไปช่วยรบไม่เช่นนั้นจะไม่อยู่กับจินตราเห็นงามอยู่แล้วหรือรานรักเจ้าหานหักไม่ฟังค,คําข่ามาพลอยได้ความผิดด้วยนัดดาเมื่อกระนี้จะว่าประการใดแม้มียกพลขันไปพันตู หาให้อยู่กับจินตลาไม่ย่านวงหนักชักช้าเร่งคาใครรีบไปให้ทันท่วงทีจินตลาเมื่อรู้ว่าอีนาวจะไปรบเพื่อช่วยปกป้องเมืองของบุษบาซึ่งเป็นคู่มั่นอินาวก็เสียใจตัดพ้อต่อว่าอินาวว่าหลอกให้ต้นหลงรักแล้วคิดจะจากไปโดยกล่าวว่าสตรีใดในพิภพบจบแดน ไม่มีใครได้แค้นเหมือนอกค่าด้วยฝ่ายรักให้เกินพักตาจะมีแต่เวทนาเป็นเนืองนิดโอ้ว่าน่าเสียดายตัวนักเพราะเชื่อลิ้นหลงรักจึงชำจิตจะออกชื่อหรือชั่วไปทั่วทิศเมื่อพังคิดผิดแล้วจะโทษใครแต่เมื่ออีหนามาง้อและได้อ่านสารก็ยอมให้อีหนาไปรบ อหแนาออกเดินทางไปยังเมืองดาหาพร้อมสังฆามนตาเพื่อไปสมทบกับทัพจากเมืองอื่นๆทัพของวิยาสกรรมและทัพของสังฆามนราตารเผชิญหน้ากันเพราะเป็นทัพหน้าวิยาสกรรมเหน็บแนมสังฆามนราตาซึ่งไม่อยู่ในวงอสัญญาเดวาแต่ทำเป็นมนับญาติให้ดูสูงส่งมานับญาติกันอย่างไรซึ่งสังฆามนราตาตอบไปว่า จึงร้อมว่าเวยไพรินลมลิ้นหยาบคายหนักหนามาถามไถ่ไล่เอากิจจาคือจะปรารถนาสิ่งใดสุดแต่ว่าจิตพิศวาสก็นับเป็นวงญ,ญาติกันได้อย่าชักเจรจาให้ช้าไปจะชิงชัยให้เห็นฝีมือกัน หลังจากทำการสู้รบกันด้วยทวนสังคามารตาชนะเท้ากระหมังกุนิงเห็นวุตรชายสิ้นชีพก็กริ้วมากรีบพวกม้าตามมาย้ทำการแก้แขนแต่อีหนังเข้ามาสกัดไว้แต่เห็นว่าอาจจะสู้เพลงทวนไม่ได้จึงท้าใช้กลิดสู้กันแม้เท้ากระหมังกุนิงจะมีความชนานในการใช้อาวุธมากกว่า แต่อินทร์มีความชำนาญในพื้นที่มากกว่าทำให้สามารถชนะและสังหารเท้ากำมันุนิ่งด์ได้สงครามจึงจยุติลง